เป็นเป็นความรู้สึกที่ เป็นอริยทรัพย์อยู่ในใจว่าเป็นสิ่งที่เลิศที่ประเสริฐอยู่ในใจ แล้วเป็นสิ่งที่เราพึงได้ในเวลาที่เรากำลังเป็นทุกข์ได้ ดังนั้นเมื่อจิตใจของเรากำลังทุกข์ ก็ก่อนอื่นก็ต้องปรับเปลี่ยนความรู้สึกให้ปกติได้ และกุศโลบายอย่างหนึ่งก็คือการใช้สัญญา ในสิ่งดีงาม มาแก้ความรู้สึกที่ไม่ดี หรือก็ใช้จินตนาการเหมือนที่ว่าเมื่อกี้นี้ เรา สำหรับอาตมาการการคิดจะเอาของไปถวายพุทธเจ้าแล้วรู้สึกดีมากนะแล้วลองลองลองดู นะ อาตมาก็เคยนั่งคิดนานว่า จะถวายอะไรดีท่านจะชอบอะไรนี่ คิดว่าจะปีนขึ้นเขา แล้วก็จะไปเอาน้ำพุที่สะอาดแล้วจะเก็บน้ำค้างจากยอดหญ้าไปเก็บไปถวายเป็นน้ำเย็นๆในทันชันอะไร แม้มันสนุกดีฮะคิดอย่างนี้ฮะก็ปล่อยให้ถ้าจิตใจมันมันไม่อยากจะนิ่งมันอยากจะคิดก็คิดคิดไปแต่ว่าคิดแบบนี้มันก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ได้เศร้าหมองทำให้มีกำลัง อืม นั่นเป็นทุกข์แล้ว เราก็ เปลี่ยน เปลี่ยนได้แต่ถ้าเรารู้สึกมีกำลังมากขึ้น แล้วจิตใจปกติก็เอาเรื่องที่เป็นทุกข์กลับมาดูอีกที เชิญกลับมาดูอีกทีตอนนี้จิตใจก็มีกำลังพอแล้ว อืม แล้วก็อดทนแล้วก็พยายามจะดู แล้วก็ดูที่ ความ ความคิดผิด ที่อยู่เบื้องหลังอย่างเช่นเขาทำอย่างนั้นเขาทำอย่างนี้มัน เนี่ย ก็ แต่ว่าส่วนที่เกิดจากตัวเราอยู่ตรงไหนเอาที่เรา ไม่อยากให้เขาทำอย่างนั้นใช่ไหมไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมมันไม่ที่ไม่ได้อยู่ที่การกระทำอย่างเดียวแต่มันรู้สึกว่าไม่น่าไม่น่าทำอย่างนั้นเลย ไม่เหมาะเลยไม่สมควรเลยทำไมเขานั่น ก็มันมีการไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าควรไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราดูตามหลักเนี่ยมันอะไรมันเกิดขึ้นมันก็ต้องมีเหตุมีปัจจัยมันจึงเกิดได้เพราะนั้นมันถูกแม้แต่ความไม่ถูกต้องเลย ก็มีความถูกต้องตามเหตุตามปัจจัย เพราะเขามีความคิดอย่างนั้น เพราะกิเลสครอบงำจิตใจเขาอย่างนี้อย่างนี้ผลออกมาในลักษณะอย่างนี้ ถ้าดูความเป็นมา เหตุปัจจัยต่างๆในอดีตที่นำมาสู่ภาวะนี้หรือว่า ก็ ก็แน่นอนละถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็จะต้องเป็นอย่างนี้ นั้นจิตใจของเราก็ยอมรับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย จิตใจของเรา เย็นลง ปกติไม่เป็นไม่เป็นทุกข์ แต่นั่นไม่ใช่ว่าจบเรื่อง เราก็ได้จบความทุกข์อยู่ในใจแต่ว่าเราควรจะจัดการกับปัญหาต่อไป ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่เราต้องใช้สติปัญญา ถ้าหากว่าการกระทำของคนนั้นไม่ ไม่ถูกต้อง และเรามีโอกาสที่จะทำอะไรและพูดอะไรที่จะแก้ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาไป ถ้าถ้าเราควรจะ อดทนก่อนใจเย็นๆก่อนคอยดูเหตุการณ์ก่อนอ่ามันก็เป็น ก็แล้วแต่คือพวกเรามีสติแล้วว่าอะไรควร จะทำและไม่ควรจะทำก็จะปรากฏ นั้นคำว่าควร เป็นคำและไม่ควรเป็นเป็นเป็นคำที่ลึกซึ้งเหมือนกัน คือ ใช้ได้ถูกก็มีใช้ได้ผิดก็มี ถ้าเราใช้ในลักษณะว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างนี้เลย อันนั้นก็เป็นการเกิดจากการไม่ยอมรับ เหตุปัจจัยที่ ที่ผ่านมา เป็นความคิดผิด แต่แต่เมื่อเราได้รับรู้รับทราบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ตามเหตุตามปัจจัยแล้ว และเราพิจารณาว่าจะทำยังไงต่อคำว่าอย่างนี้ควรอย่างนี้ไม่ควรมันก็ใช้ได้แล้ว เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตเรื่องว่าทำยังไงจึงจะถูกต้องจึงจะเกิดผลดี ทั้งในระยะสั้นระยะยาวสำหรับคนเรากับคนอื่นนี่เป็นต้น นี่ว่า ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องอนัตตาจะเอาไว้พรุ่งนี้แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราไม่เห็นอนัตตาคือการที่อะไรมันดูเป็นก้อนเรียกว่าคณะสัญญา นั้น ในพุทธศาสนาเราจึงมีคำสอนในการแยกแยะสิ่งต่างๆอย่างเช่นเห็นกายใจเป็นเป็นขันธ์ห้าเห็นเป็นธาตุสี่คือการดูสิ่งที่มันดูเป็นก้อนออกมามาดูส่วนประกอบต่างๆทำให้เห็นว่าโอ้มันไม่ใช่ไม่ใช่ก้อนเดียวไม่ใช่สิ่งเดียว มันมีหลายอย่างอยู่ในนั้น เรื่องของ อนัตตา อนัตตาก็คือไม่มีเจ้าของ นี่คือความหมายคืออย่าแปลว่าไม่มีตัวมีตนแล้วฟังไม่ค่อยรู้เรื่องทำให้คนสับสนเยอะ แล้วไม่มีเจ้าของไม่ได้อยู่ในอำนาจ ไม่มีแก่นสารสาระ ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เที่ยงแท้ถาวร ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในลักษณะเป็นกระแส การที่เห็นสิ่งทั้งหลายเป็นกระแส คือการเข้าถึงหลักอนิจจอนัตตา มันเป็นกระแสตามเหตุตามปัจจัย นั้นก็ตรงกับวิทยาศาสตร์สมัยฟิสิกส์สมัยใหม่ ที่ผมมาดูอยู่ในอะตอมอยู่ดูอยู่ในโมเลกุลแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยมันมีแต่เป็นกระแสเขาก็เขาก็ นักฟิสิกส์ สมัยนี้ก็สนใจในพุทธศาสนากันมากเพราะว่ามันดูมันคล้ายกับที่เขาได้ค้นพบ นั้นเรา ตัวทุกข์ก็เกิดขึ้น เพราะว่าเราชอบครอบครองชอบถือว่าเป็นเราเป็นของเราเพราะเราเห็นว่าสิ่งต่างๆไม่มีเจ้าของแม้แต่กายใจของเราไม่มีเจ้าของไม่มีผู้ป้องกัน ชีวิตของคนอื่นก็เหมือนกัน นี่ วันนี้ก็คุยกับโยมเรื่องเรื่องนี้ก็ยกตัวอย่าง เราได้เรือ ลำใหม่ ไปพายเรืออยู่ในอยู่ในอ่างหรืออยู่ในทะเลทะเลสาบ ภูมิใจเรือของเรามาก พอดีมีเรืออีกลำหนึ่งมาชนข้างหลัง ทำให้เกิดความเสียหายคนที่พายเรือลำที่สองนี้ไม่ค่อยระมัดระวัง และมาชนเรือเรา อันนี้กรณีแรก ซ่อมเรือได้เรียบร้อยแล้วออกมาพายเรือที่ เรื่องซ้ำเดิมมันก็มีเรือลำอีกลำหนึ่งมาชนชนท้ายแล้ว ครั้งที่สองความเสียหายเหมือนกับครั้งแรก เหมือนกันเลย แต่มีความแตกต่างว่าในกรณีที่สอง ลำลำนี้ลอยมาเฉยๆไม่มีคนพาย นี่ถามตัวเองว่า ความรู้สึกของเราเหมือนกันไหม ถ้าครั้งแรกจะโกรธไหม ส่วนมากก็คงจะโกรธอย่างน้อยก็ไม่พอใจ แต่กรณีที่สองนี่มีเรื่องมันเหมือนกันหมดเลย ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็เหมือนกันแต่ว่าไม่มีใครพายเรือเรือมันลอยมา อารมณ์จะเหมือนกันหรือต่างกัน ถ้าต่างกันมันต่างกันเพราะอะไร ทำไมจึงต่างกัน ฝากไว้ให้คิดนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความยึดมั่น